สวัสดีครับ
การบริหารราชการแผ่นดิน
พบกับผมอีกแล้ว
การปฏิรูป
อยู่กับรีวิวของเล่นทุกชนิด
ทั้งใน
part ที่ 3 กันแล้วนะครับผม
สำนักครม.และการทำงานของคสช.
รีวิวของเล่นทุกชนิดน่าจะมีหลาย part อยู่หรอก
มาแล้วแต่ แต่ในส่วนของสมาชิกของคสช.
วันนี้จะมารีวิว เลโก้นะครับโอ้โห
เอง ตรงที่
รอมานานแสนนานนะ
ประธานและท่านรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เลโก้ รีวิวเลโก้
อาจจะยังไม่
รอมานานแสนนานนะ
ได้
นี่ผมจะมารีวิวเลโก้ที่ทำเป็นหนังมาแล้วนะ
รับรู้รับทราบในเรื่อง ท่านนายกก็เลยมอบหมายให้ท่านรองนายก
ชื่อว่า
วิษณุ
Jurassic Park ครับ
ได้เล่าถึงโรดแมป
มันคือนั่นคือชื่อของหนัง
แล้วก็ขั้นตอนต่างๆให้ฟัง
นั้นตอนสมัยก่อน
นะครับ
สมัยใหม่มันชื่อว่า Jurassic World ว้าวยอด
เราเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภา
ยอดยังไง ยอดมากดูอะ
เป็นการ
มันจะมารีวิวอะ
บริหารราชการในนามรัฐบาลคสช.
raptor นะตัวที่อยู่ใน Jurassic World ผมจะค้นในเน็ตเอา
ขณะนี้เป็น
ตัวนี้มันชื่อว่าบลูนะ
ระยะที่ 2 ตั้งแต่
บลูที่อยู่ใน Jurassic World เป็นพระเอก raptor พระเอกอะ
วันที่ 22 กรกฎาคม 457 เป็นต้นมาก็คือการบริหารราชการ
เนี่ย มันก็คือตัวนี้เอาออกมาได้เลยปืนดื้อ
รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ภายใต้รัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้
นี่บลู
แล้วก็จะยืดต่อไปจนกระทั่งถึงวันเลือกตั้ง
แรปเตอร์จะอ้าปากได้นะที่ อ้าปากได้
ที่ยืดไม่ได้หมายความว่าเราตั้งใจที่จะยืดแต่มันเป็นไปตามหลักการข้อกฎหมายไปตามโรดแมพ
ตรงนี้ก็จะมีด้านใน ตรงตาดวงตา ชัดปะเนี่ยชัดปะ
ก็จะมีการยืดหยุ่นบ้าง
เอ้ยแบบนี้จะชัด
แต่ว่าเรียนด้วยความ
อยู่ห่างๆจะชัดนะอยู่ใกล้ๆจะไม่ชัด
จริงใจว่ารัฐบาลไม่ได้ประสงค์ที่จะยืดระยะเวลา
อยู่ใกล้ๆจะเหมือน Herobrine ไปเลยอะ
อะไรออกไป ตั้งใจจะแก้ไขปัญหาและก็ทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้นให้เร็วที่สุด
ห่างๆจะชัดมาก เนี่ย อ้าปาก นี่ก็จะมีตรงขาขาก็จะมีเล็บเหมือน raptor นี่เล็บเป็นเล็บ
นะครับรวมถึงทำงานด้วยความเรียบร้อยปราศจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
เป็นเล็บ เป็นเล็บเป็นเล็บ
แล้วก็ระยะที่3เนี่ย
นี่ก็จะมีหาง
ก็คือระยะที่การเลือกตั้ง
ซึ่งหางขยับอะไรไม่ได้นะ
สำคัญจะเป็นต้นไป
ตรงนี้ก็จะมีตัว ตรงนี้ก็ถอดได้นะ
ระยะที่ 2นะครับในสไลด์แผ่นแรกก็จะพบว่าเรื่องของสภาปฏิรูปแห่งชาติคณะกรรมาธิการก็
ตรงนี้ เดี๋ยวถอดกัน นี่ ก็จะถอดได้นี่
สิ้นวาระไปแล้วตั้งแต่วันที่
ก็จะหลุดออกมาได้อย่างนี้แล้วก็ใส่คืนได้
6 กันยาซึ่งทุกท่านคงรับทราบแล้วนะครับเมื่อรัฐธรรมนูญไม่ผ่านการ เห็นชอบจาก
นี่ก็จะใส่คืนได้
สภา ปฏิรูปแห่งชาติเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะทำประชามติ
ชึบเรียบร้อย ก็จะยืนได้ยืนอย่างนี้
ซึ่งจะต้องใช้เงิน 3,000 กว่าล้านบาท
นี่ แล้วตรงมือก็จะเหมือนขาแต่ว่ามือถือของได้นะถือของเลโก้เพราะว่ามันเป็นช่องอะเนี่ยเป็นช่องเลโก้
ก็คงไม่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันสิ่งที่ตามมาก็คือประเด็นอื่นๆที่คาดหวังเอาไว้ ว่าจะสอบถามและการทำประชามติ
สามารถถือของเลโก้ได้ และปากก็สามารถคาบของได้นะ
พร้อมๆกันเลยเนี่ยก็คงไม่มีนะครับ
แล้วก็คอสามารถบิดได้
สิ้นไปโดยสภาพ
เป็นอะไรที่ดีมากนะในกรณี
ซึ่งหลังจากนั้นมาก็ปรากฏว่าสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ถ้าคุณชอบนะ ผมจะม
เขาก็ได้แจ้งเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น
ี เป็นอะไรที่ดีมาก อ้าปากได้เงียบได้เนี่ยงับนิ้วงับนิ้ว
มายังรัฐบาลและก็คสช. ซึ่งขณะนี้เขาก็ได้แจ้งเข้ามาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นขั้นตอนจากนี้ไปก็จะเป็นขั้นตอนที่
งับงับงับมา ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ก็จะเป็นของที่
คณะ รักษาความสงบแห่งชาตินะครับจะต้องแต่งตั้งคณะกรรมาธิการ
ดูดีนะนี่เป็นเลโก้ Jurassic World นั่งได้เนี่ยนี่ที่มา
ร่างรัฐธรรมนูญ1 ท่าน
นั่งได้นี่
แล้วก็คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญอีกไม่เกิน 20 คน
บอกให้ฉันอยากกินโค้กจัง เฮ้ยโค้ก
คำว่าไม่เกิน 20 ไม่ได้หมายความว่าต้อง 21 นะครับไม่เกิน 20 ก็คงจะเป็นเพราะอะไรก็
กินโค้กเดี๋ยว กินไม่ปิดปิดปิด
เดี๋ยวปรึกษาหารือกับท่านหัวหน้าคสช.คงจะพิจารณาอย่างดีที่สุดนะครับกรอบกำหนดระยะเวลาก็คือ1
โอเค เถียงแล้ว ก็
เดือนเพราะฉะนั้นเมื่อนับจากวันที่ 6 กันยาเป็นต้นมา
เนี่ยมันสามารถนั่งได้ เถื่อนมาก
ก็แสดงว่าเรามีเส้นใต้ที่ต้องขีดเอาไว้ในวันที่
ว้าตกเลย หน้าตามันนะหน้าตา
5
สวัสดีนะ
ครับจากนี้ก็ประมาณ 2 อาทิตย์
สวัสดี
ครับ 2 อาทิตย์กว่าๆนิดหน่อยก็จะถึงเวลานั้นซึ่งคิดว่าจะดำเนินการได้อย่างทันท่วงที
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากด้วยนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านนายกได้
แรปเตอร์กัดไปเลย
มอบหมายให้ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องซึ่งไม่ได้มอบให้คน